พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารและอดีตประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศแคนาดาซึ่งมรณภาพเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีเศษพรรษา แปดสิบ สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดสระบุรีเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุล เมื่ออายุ สิบเอ็ด ขวบได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดปุตสุปัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นบิดาบารดาส่งให้ไปอยู่วัดกลางหรือวัดนารายมหาราชจังหวัดนครราชสีมา โดยมีความมุมานะเรียนบาลีไวยากรณ์เมื่ออายุ สิบสี่ ปีพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญจึงได้นำบวชเป็นชีปะขาวและบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบหก ปีณ วัดสุทธจินดาจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญสอนวิชากรรมฐานและได้ติดตามไปปฏิบัติกรรมฐานเดินธุดงค์ในพื้นที่ธุรกันดารเป็นเวลาหลายปีส่งผลให้การบำเพ็ญเพียรพัฒนาขึ้นตามลำดับ ต่อมามีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติข้อวัดต่างๆกับพระอาจารย์ปั้นอาจารโรณวัดป่าสัทธารวมจังหวัดนครราชสีมา ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อุปสมบทณวัดไทรงามอุทกสีมากลางทะเลบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีทั้งยังมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดและการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและได้เป็นพระอุปัฏฐากเป็นเวลาถึงสี่ปีระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก่อนจะเผยแผ่คำสอนนั้นแก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโตไทย ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง โดยได้สร้างวัดในประเทศ สิบห้า แห่งสร้างวัดไทยในแคนาดา หก แห่งสร้างพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์และพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยประดิษฐานณวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารวัดธรรมมงคล นอกจากนี้ยังสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยอาคารโรงพยาบาลสถาบันต่างๆในประเทศอีกหลายแห่ง มีผลงานการประพันธ์หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหลายเรื่องได้รับการถวายรางวัลและประกาศเกียรติคุณด้านการพระพุทธศาสนาจากหลายหน่วยงาน โดยดำรงตำแหน่งสำคัญทางสงฆ์อาทิเจ้าอาวาสวัดไทรงามอุทกสีมากลางทะเลและเจ้าคณะตำบลขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเขาบุญยนนทวิหารประธานสงฆ์